ดั้นด้นไป YouTube Channel รวมถึง Facebook Fanpage ครับ พาคุณมาสัมผัสกับยานยนต์ล้ำสมัยภายในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 ครับ ซึ่งจัดตั้งแต่วันนี้ครับ ถึงวันที่ 3 เมษายนภายในงานครับ มีรถยนต์ต่างๆครับ รวมถึงรถจักรยานยนต์มาร่วมงานถึงกว่า 30 ค่ายครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในงานนี้ มีรถใหม่ Minor Change รวมถึงรถเปิดใหม่ กว่า 20 รุ่นเลยทีเดียว โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้าครับ ซึ่งเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เรียกว่ามากันแบบใหม่ๆ เอี่ยมๆเนี่ย 20 รุ่นเลยทีเดียว ฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถยนต์ รถจักรยานยนต์ รวมถึงยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็มาที่งานนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วที่สำคัญคือเขามีแคมเปญดีๆนะครับ ภายในงานเรียกว่าจุใจจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ รถ SUV นะครับ หรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อะไรต่างๆ นี่มีครบครันรวมถึง accessory ด้วยครับของตกแต่งนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ แวะมาได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 เมษายน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 นะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันนะครับ